สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และก็สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล3/1ห้องเรียนคุณครูปูนะคะ และสวัสดีวันเปิดเทอมภาคเรียนที่ 2 ด้วยค่ะลูก เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากเทอมที่แล้ว เราได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ค่ะ มีทั้งใบงานและก็คลิปการสอน สำหรับเทอมนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนผ่านคลิปวิดีโอการสอนเหมือนเดิมค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยสิ่งมีชีวิต และก็สิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันค่ะเด็กๆ จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตคือ หายใจได้ รับประทานอาหารได้ เคลื่อนที่ได้ ขับถ่ายได้ มีการเจริญเติบโต และสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานได้ ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตเช่น คน พืช สัตว์ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตคือ หายใจไม่ได้ รับประทานอาหารไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ เจริญเติบโตไม่ได้ สืบพันธุ์และออกลูกออกหลานไม่ได้ สิ่งไม่มีชีวิตแยกออกเป็นสองประเภทคือ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น บ้าน โต๊ะ เก้าอี้ รถยนต์ ตุ๊กตา เป็นต้นค่ะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ภูเขา ก้อนเมฆ น้ำตก ก้อนหิน ดิน เป็นต้นค่ะ จากการที่เด็กๆได้เรียนรู้สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทบทวนตอบคำถามท้ายบทกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คนเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะคนสามารถหายใจได้ รับประทานอาหารได้ และสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยค่ะ ภาพต่อมาเด็กๆคิดว่า ตุ๊กตาหมีเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากค่ะ ตุ๊กตาหมีจัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต จัดอยู่ในประเภทสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ เพราะว่าตุ๊กตาไม่สามารถหายใจได้ รับประทานอาหารก็ไม่ได้ เคลื่อนที่ก็ไม่ได้ ไม่มีการเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นตุ๊กตาหมีจึงจัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ